ดีดี
อะไรที่ค้างในใจ ช่างมันทิ้งไปก็แค่นั้นเอง แม้ค่ำคืนนี้มืดมนบนท้องฟ้าไร้ดวงดาราคอยส่องแสง และทำให้ค่ำคืนนี้กลับสว่างไสวขึ้นมา ผ่านแล้วเที่ยงคืนเลยเที่ยงคืนผ่านแล้วโยกย้ายโยกย้ายปล่อยใจเต้นไปตามจังหวะชีวิตเราเป็นของเราอีกครั้ง Tonight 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 yeah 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 ชีวิตไม่เคยหยุด เวียนไปอยู่อย่างนี้ บางทีก็มีสุข บางทีก็มีทุกข์แค่ลองมาขยับ เต้นกันค่ำคืนนี้ จะมาจะฟังกี่นายความสับสนชั่วข้ามคืนนาทีแห่งนี้ความวุ่นวายผ่านมา บอกมาได้ไหม ลงมาสะบัดปล่อยมันทิ้งไป ผ่านแล้วเที่ยงคืนเลยเที่ยงคืนผ่านแล้วโยกย้ายโยกย้ายปล่อยใจเต้นไปตามจังหวะชีวิตเราเป็นของเราอีกครั้ง Tonight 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 yeah yeah ชีวิตไม่เคยหยุด เวียนไปอยู่อย่างนี้ บางทีก็มีสุข บางทีก็มีทุกข์แค่ลองมาขยับเต้นกันค่ำคืนนี้ จะมาจะฟังกี่นาย Alright. Everybody จ้าบาจ้าจ้าบาจ้าจ้าบาจ้า all night long จ้าบาจ้าจ้าบาจ้า in the groove yeah
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสนุกกันไหม ไหนมีใครรู้บ้างว่าเพลงที่จบไปชื่อเพลงอะไรบ้าง
โอ้ยไม่มีใครรู้เลยเหรอ
ไม่รู้เลย งั้นน้องซินดี้เฉลยหน่อยได้ไหมคะ
เพลงจาบาจ้าค่ะ
หนูสามเพลงเลยสิลูก
อ๋อ เพลงแรกที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นเพลงเพลงอะไรคะ
วันแรกวันแรก
เพลงวันแรกค่ะ
วันแรกวันแรกเออแฟนพันธ์แท้
โชนิจินั่นเองค่ะ
แล้วเพลงที่สองแล้ววันที่สองอ่ะ
สองที่สองอ๋อวันวันที่สอง
วันที่สองวันที่สอง
โอเคเพลงที่สองหรือวันที่สองนะ
เพลงที่สองเพลงอะไรคะพี่วาลี่
เพลงคิโมเตกิ Refrain ค่ะ เพลงที่สามเพลงต่อเพลงเอ้ยเพลงที่สามเพลงอะไรคะพี่อาหลี บาจาค่ะเก่งมาก
ยอด
เรียบร้อย
เย้ก็ตอนนี้เข้าสู่ช่วงสำคัญที่ทุกคนรอคอยแล้ว
เฮ้ย มันคือช่วงอะไรคะ
เล่นเกมนั่นเองค่ะ
ถูกต้อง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 
เกมวันนี้คือเกมอะไรคะ
ดีดี